ผมนะฮะวรเชษฐ์เจริญพันธ์ครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดขออนุญาตนะครับเป็นตัวแทนในส่วนของในนามคณะกรรมการในการจับรางวัลครั้งนี้นะครับกิจกรรมครั้งนี้คือ สแกนปั๊บรับโชคสุดฟิน นะครับเป็นกิจกรรมที่ตั้งใจที่จะ แปซิฟิกเราเตรียมที่จะมามาทำกิจกรรมใหญ่ๆเนี่ยนานละแล้วก็ปีนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่เราทำได้ดีแล้วก็เราจะทำต่อเนื่องนะครับ
ในการจับรางวัลในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นความยุติธรรมที่ที่สุดแล้วฮะนะที่ที่ในการจัดการจับรางวัลในครั้งนี้นะครับ
ค่ะวันนี้ค่ะก็รู้สึกยินดีนะคะที่บริษัทแปซิฟิกนะคะให้เกียรติมาจับรางวัลนะคะแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเกษตรกรที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะวันนี้ก็การจับรางวัลนะคะมีความโปร่งใสชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นระบบที่ น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็เชื่อถือได้ค่ะสำหรับเกษตรกรนะคะที่ซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะแปซิฟิกนะคะอย่าลืมนะคะสแกนปั๊บรับโชคสุดฟินนะคะยังคงสามารถที่จะสแกนได้ต่อเรื่อยๆนะคะเพราะว่าของรางวัลนะคะยังมีอีกมากมายนะคะสำหรับรอบต่อๆไปค่ะอย่าลืมโอกาสนะคะที่จะลุ้นรางวัลนะคะกับแปซิฟิกค่ะ สี่สิบเจ็ด ปีกับแปซิฟิกค่ะขอบคุณค่ะ
ผมสมพงษ์สิงห์น้อยนะครับ ประธานกลุ่มแปลงใหญ่นะครับ ก็ได้รับเกียรติจากทางแปซิฟิกนะครับมาร่วมเป็นสักขีพยานในการจับรางวัล ก็เป็นการจับผ่านคอมพิวเตอร์นะฮะก็จะขึ้นมาเป็นชื่อของเกษตรกรเลยนะครับ วันนี้ก็เกษตรกร สิบห้า รายที่ได้รับโชคมอเตอร์ไซค์เนี่ย สิบห้า คันแรกรอบแรกนะครับ ผมก็ยินดีกับเกษตรกรด้วยนะฮะ
ก็ดีใจแทนเกษตรกรทุกท่านนะคะที่ได้รางวัล ก็ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อหรือยังไม่ได้ปลูกหรือจะปลูกรอบสองก็แนะนำให้ใช้เจ็ด แปดเก้า หรือ สามสามเก้า ก็โอเคค่ะ ได้ผลผลิตสูง อาจจะเป็นผู้โชคดีได้รางวัลได้รถมอเตอร์ไซค์ได้ทองได้บัตรส่วนลดนะคะ
ปีนี้เนี่ยฉลอง สี่สิบเจ็ด ปีแปซิฟิกนะครับ เพราะว่าเราเป็นบริษัทที่ชั้นนำที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดทุกประเภทนะครับ รวมทั้งข้าวฟ่างและทานตะวัน ปีนี้เราเป็นปีที่ สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีเป้าหมายที่จะ บริการลูกค้าเนี่ยและพบเจอลูกค้าเนี่ยเกิน หนึ่งแสน ราย ด้วยเหตุนี้เนี่ยเราถึงต้องจัดกิจกรรม ครั้งนี้นะฮะให้ยิ่งใหญ่ให้สมกับการฉลอง สี่สิบเจ็ด ปีแปซิฟิก กิจกรรมสแกนปั๊บรับโชคสุดฟินนะครับ เป็นกิจกรรมที่ถ้าลูกค้าทุกคนถ้าเกิดซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเราไปแล้ว อย่าลืมเรียกหา แท็กหรือสติกเกอร์นะครับ ขูดแล้วสแกนเพื่อลุ้นรางวัลนะครับ ได้รับสิทธิ์ในการชิง รางวัลมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ สี่สิบเจ็ด คันนะครับ สร้อยคอทองคำ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เส้น รวมถึงบัตรส่วนลดเงินสด มูลค่า ห้าร้อย บาทและ สามร้อย บาทอีกนับไม่ถ้วน รวมแล้วทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า รางวัล มูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท ซึ่งเป็นกิจกรรมการมอบโชคที่ใหญ่ที่แปซิฟิกอยากจะคืนกำไรให้กับเกษตรกร ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมสัตรานะครับ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทแปซิฟิกประเทศไทยครับผม
และดิฉันนะคะพนัชกรปูนกัดนะคะ เจ้าหน้าที่สื่อสารการตลาดค่ะ
วันนี้นะครับเราอยากจะมาประชาสัมพันธ์นะครับ โครงการดีๆนะครับ สแกนปั๊บรับโชคสุดฟินกับแปซิฟิกเมล็ดพันธุ์นะครับ
สมมติว่ามิวอยากได้รถมอเตอร์ไซค์บ้างทองคำบ้างมิวต้องทำยังไงบ้างคะพี่ตา
โอ้ ไม่ยากครับ เพียงท่านนะครับ ไปที่ร้านตัวแทนจำหน่ายครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์แปซิฟิกไม่ว่าจะเป็น สามสามเก้า เจ็ดแปดเก้า เก้าเก้าห้า หรือจะเป็นข้าวโพดหวานก็ได้นะครับข้าวโพดฝักอ่อนข้าวโพดข้าวเหนียวได้หมดเลย
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์แปซิฟิกจะมีตัวนี้ฮะนี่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 
อ๋อมีคูปองแบบนี้ใช่ไหมคะแต่พอได้คูปองแบบนี้มาแล้วมิวต้องทำยังไงคะ
ซื้อไปปั๊บจะมีตัวนี้ ใช่ น้องมิวนะครับต้องไปตรงนี้ครับ ไปขูดนะครับ เพื่อที่จะหาตัวนี้ครับ คิวอาร์
อ๋อ
code ครับ แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นทำไงต่อคะพี่ตา
นี่เลยครับ ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นไหนก็ได้ครับ ขอให้เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ เปิดไปที่ ไลน์ นะครับ แล้วก็สแกนนะครับ สแกนนะครับ แล้วก็เข้าไปลงทะเบียนนะครับ ง่ายๆนะครับทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งที่สองสแกนปั๊บเข้าเลยจากที่เรานะครับลงทะเบียนนะครับ แล้วก็สแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ ชื่อเรานะครับก็จะไปอยู่ในระบบนะครับ เพื่อรอลุ้นรางวัล ครั้งที่สองและครั้งที่สามนะครับ อย่าลืมนะครับ ครั้งที่สองนะครับ จับรางวัลวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับ และครั้งที่สามจับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม อย่าลืมนะครับ สแกนกันเข้ามา มาลุ้นรางวัลด้วยกัน มอเตอร์ไซค์ทอง คูปองส่วนลดเงินสด รอทุกท่านอยู่สแกนปั๊บรับโชคสุดฟิน
สแกนปั๊บรับโชคสุดฟิน